สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองไปมือนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเป็ดลำเพิ่นคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับก็บรรยากาศครับพี่น้อง โอ้ยใครอยู่มือขึ้นจบเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ฝนตกฝนตกนะครับ เบิด
ให้กูเกี่ยวกับเราต้องตกอ่ะ
แม่นด้วย เบิดเราบอกกุ้งกุ้ง
อันนั้นมาทำ ฮะ
กุ้ง
นั่งตัวเนี้ย
มีน
เหลือจุ่มหากล้องปุ่น
เดี๋ยวที่หากล้องพุ่นนะพี่น้องเอ้ย
ไม่คือใส่ข่อยในเสียงเขา
ฮะ
ไม่คือใส่ข่อยไง
เพื่อ
ว่าอะไร
กองละร้อยท่านสามกองท่านในเบิดด้วย
เอา
พี่น้องซื้อให้ เนี่ย
เรื่องหยังกูต้องมากิน
กินเดี๋ยวนะ
กินดมเมา
เมื่อคืนก็กินกับไอ้อุเทน ปุรกองแม่แดงบ่
แม่แดง
แม่แดงซื้อให้อุ้ยแซ่บๆนะครับ
กุ้งนี่มันสิแซ่บมัน
มันมาขยายหมูเขากินใจ
แมน
กุ้งมันสิแซ่บมันขึ้นอยู่กับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มรสเด็ดเผ็ดถึงเครื่อง
เออ อันน้ำแข็งใช้เป็นจังไดเนาะมันมาขายมือแหลกฝนคือตัวห้ำบัดบัน <laughs> โอ้ย
ไฟดูดพ่อค้าซ้ำ
บ่
ไฟดูดไฟอีกเติมเนาะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะหามันก็
ก็ว่าที่ขายมันต้องฮ้อนๆนี่
เมื่อคืนนี่ว่าสิปั้นเนี่ยขอสามถ้วยนี่ไอ้ลอยกับอันเนยแล้วก็ไอ้แอบสามคน
เออ
ว่าสิปั้นเนี่ยไฟดูด
ไฟดูด โอ้
โอ้ยเนาะพอดีเส้นแล้วก็แล้วเป่าพัดลมแล้วก็แล้วดูดแม่
เออ ดูดมัน
โอ้ยก็เลยว่านั่นแม่นดอกว่าสนดอก
เหล็ก
ฝนตก
แม่น
เออ
ไม่
มัน
มันได้ยาก
เคย
อยากอยู่ในเคียง
บ่ นั่นแม่
ฮะ
นั่นแม่
ใส่
ผ้าแพร่แม่
ผ้าแพร ผ้าแพร
เออเขาก็น้ำแข็งใส่ก็ทุบทุบออกคือสมัยเก่านี่
โอ้ไม่ได้ทุบยาก
ไปหัง
ไอ้เราอยากอะไรผมบอกคือดิ
เออ
ยำแก้ว
ไว้ สมน้องกันไว้เด็กเด็กเด็กก็ไป
โหเนี่ยยังเก๋ยังเก๋
แหลกดีมายัง
พยายามพูดแก้ว
โอ้ย เออ นี่ครับป้าพี่น้องมาชมกับบรรยากาศ นะครับ ด้านหน้าเวที นี่ ยังบ้าน เอาเก็บของก็ เลี้ยงยังก็เลี้ยงซ้ำนั่นตัวเมีย นั่น เออนั่งนั่งนั่ง
เอาแล้วมานั่งนี่มันต้องนั่งร่างขานั่ง นั่งกันนี่
เอาสิว่ากินบ่เข่าแหม่
เออนั่น
กินเจ้าขันยาเขามา
นี่ต้มปลาต้มปลา
แม่มึงหันหามึง
เอา
เจ้าขึ้นลงศูนย์แต่พี่นาง
บ่ศูนย์แม่จังนะกูยืนสลอสลออยู่ขันซุ่มหังกาบ่ไปซอยกูผู้ใดสิซอยกูกูก็มาหมด
เอา ทันแล้ว
มันยานต้าน ผู้ใส่มัน
เอาใส่ยังข่อยก็เก็บของข่อยพึ่งแล้วมีข่อยก็ย่านข่อยถ่ายคลิปข่อยถ่ายคลิปแล้วข่อยก็สิไปหาเจ้า
แล้วมึง ว่าเอิ้นว่าอยากค่ะจากนี่จะว่าเขาแล้วมึงสิถ้าหอดเชียงมาเจ็บอันเวที
บ่แม่นหมายถึงมันตรงที่กำลัง
อันเก่าคือเก่ามันมึงทายอยู่นี่มึงว่างอีกมึงไปทายอีกมึงการทายคือเก่า
โอ้ย ของจริงของแท้
มึงมาของจริงของแท้แล้วกูนี่ของแท้
<laughs>
แม่มันนี่กูถ่ายอยู่ว่าสั่นแม่ ของกับตันทางเขาอยู่มาถือซอยกูตายมันเป็นอย่าง
นั่น
กินข้าวเบาหวานมันขึ้นตัว
โอ้อันนี้มันต้มปลาต้มปลา
มันว่ากูมาจ่ายเงินขาดเงินกลางเต็นท์มันเลยบ่อยากยกซอยกู
เอาคอยกันยกซอยดูดอก
คันว่ามีผู้ใดไปยกซอยกูมาหันครับกูลอยเนี่ยกูถามก่อน
เออ ว่า แม่มีเราก็ดีเรามีกินน้ำใจ
มึงก็ละว่าดี
นั่น
เขาดีนะมึงบ่ดี
ดี
จะมาเบาหูจะว่ากูเมื่อย
ยืม
เออ
ว่าเขาก็ยืมผม
เออ
ดีแต่ย่ามกูให้เงินย่ามกูให้เงินโอ้ยเมียกับบ่มีเจ้าก็ใส่เงินไผ
ดี อัน เออ
สมมติว่าเนี่ยเอากูเอาเงินมากูยืมซื้อปลาเนี่ยซื้อกูก็ซื้อไปสู้หมูกิน
เออ
บัดนี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาย่านกูยืมเงิน
นั่น
บัดนี้พ่อ อันกูว่าอันบ่ให้กูยืมเด้ บัดนี้อัน อีชอนถามว่าจะมีเงินบ่สั่นเอามายืมก่อนเนี่ยอันจานออก อันจะลอยในซื้อปลาควาพะนะ
เออ
จกให้เขาทวนแหม
เอา
กูได้เอาบ่เอาให้กูเอาให้อีชอนบุญแหมเอาให้อีชอนเอาให้กูก็ซ้ำกูก็เป็นผู้ซื้อปลาคือเก่า
เอา เออกันนั่นแหละ
มึงอย่ามาเอา
โอ้ นั่น
กูเมื่อยว่าคักว่ามันมากูบ่เมื่อย
เมื่อจม
เออ
ห่วยปลาโทเว้ย ไปหาเขาไม่กินนี่ไปซ่ามัน
นี่ครับนั่นเพิ่นนั่นเดี๋ยวมาแล้ว
มาแล้วมั้ง
นั่นเห็นบ่โอ้ย
เอาถ้วยมาเอาเนื้อมาใส่ไว้ต้มปลายังบ่ ยังว่าอันชนมึงกันนะ
ถ้วยอยู่ไหนมีมึงดู
ไม่มึงดูปลาก่อนมันมีไหม
นี่ครับบรรยากาศนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นะครับพี่น้อง บรรยากาศหน้างานนะครับ พี่น้องครับโอ้ยมันขึ้นก็เอา <coughs> โอ้ขนมจีบ
ครับ
เออกิน
ซื้อไว้ทางเก็บเต้นแล้วก็
เออกิน ห้องท้องด้วย
เย็นพอดี
เออ
กินแซ่บ
นะครับพี่น้องครับก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องครับบรรยากาศ นี่ ทีมงานห้องก็เก็บสิ่งเก็บของ นะครับพี่น้อง นี่ทีมงานเราก็เก็บสิ่งเก็บของ พร้อมนะครับ
อะไรก็เจ้าสิพาไปกินซอยจูบ้านเจ้าบ่
ใช่
ตัวสิพาไปกินซอยจูบ้านเจ้า
เอาวันที่12มันห่างจากบ้าน ผมมันอยู่ตีนสกล
บ้านผมอยู่ตีสกล
แม่น อยู่เขตอำเภอสว่าง
อยู่เขต บ้านเจ้า
บ้านซ่องดาวเนี่ยแต่จีสมัยผมเรียนอยู่แถวซีล่าแถวบ้านห้วยมง บ้านสีสุขห้วยมงแถวซีล่า บ้านลุงตู่แถวนั่นแหละ เขาเซ็นนะแม่เขาเซ็นกุจิกแม่
อำเภอไหนอำเภอหนองหานบ่
เอากับอำเภอหนองหานผมมันอยู่เขตสว่าง
อำเภอหนองหานมันเกี่ยวหยังกับไอ้ ต้องดาว
เอา จากซ่องดาวมันก็ไม่ได้ไปฮอดซ่องดาวเด้ มันอยู่เขตอันตีนนั่นสว่างแดนดินนี่แม่ มองเขาไปเรียน แต่เบิ่งเนี่ยคนหลายหลายวันที่11ทางนั้น
เขาว่าเนี่ยวันที่มื้อนี้เขาสิไป
เออ
10หมู่บ้านร่วมกันไหม
บ่
10หมู่บ้าน
แล้วก็ งานวันที่11นี่ทางมันสิคือจังเขาปลาอยู่ ทางสิคือจังเขาปลามันปลาไว้ แต่ผัดลินแล้วนี่คนจักมาแต่ทางใดบ้าน
โอ้ไปมิแต่ปลามิแต่โคกบัดฮอดย่ำเลนละคนบักหลายเออนี่
แม่นคนบักหลาย พอเขาทางนั้นก็เจ้า เอาผมเรียนอยู่สกลเทคนิคแหม บ่ว่าสิเป็นหมอลำน้อยลำใหญ่ลำสิหยังคนสิเฮอมักเบิ่งหมอลำตัว
อืม
มักเบิ่งเจ้าได้เบิ่งบรรยากาศปูสาดบัดนี้โว้ย
เพราะว่าเฮาเส้นเฮาติดสว่างบ่ได้ไปฮอดส่องดาวบ่สน
แม่นๆมันบ่ไปฮอดส่องดาวแค่มันอยู่อั่นอำเภอส่องดาวซื่อ
บ่ได้มั่วนะ
มาขึ้นอำเภอส่องดาวมันอาจจะเป็นอำเภอแรกที่ขึ้น
แม่นอำเภอแรกอำเภอสว่างแดนดิน อยู่ติดเขตอันตีนสว่างแดนดินแหละ
อืม
บ่เฮาสิไปเล่น แต่คนนี่โอ้ยเฮอคนเฮอหมอลำตัวมันป้าหน่อย
แสดงว่าแต่ว่าคนหลายอยู่ล่ะแถวสว่างแถว
คนหลาย ว่าสิเป็นหมอลำแค้นลำหยังโอ้ยคนเต็ม
อืม
คนหลายๆเว้ยหมอลำก็ม่วนนี่บัด
อืม
มันมวนบ่
ฮะ
มันขึ้นมวนบ่มันขึ้น
ม่วนๆขึ้นก็ม่วนแต่ฝนบ่ตก
คนหลายบ่มันขึ้น
คนก็หลายอยู่ ขนาดฝนตกนี่ แม่น
บ่ได้ตัวบ่
บ่ตกเนาะคนก็สิ
ฝนบ่ตกคนกำลังลังมาเนี่ย
ยุ่มอยู่
เจ้าบ่ได้ตัวเจ้า
ฮะ
บ่ได้ตัวบ่มันขึ้น
เอา ก็เคยเห็นไปถ่ายคลิปด้วยซั่น
เขาก็นำหาเจ้าออกอยู่มันขึ้นเจ้าออกไปไส
กันนั่งอยู่ข้างเวทีนี่แหละ นี่
เอ้า
เอานี่ครับพี่น้องบรรยากาศ นะครับทีมงานห้องก็เก็บสิ่งเก็บของ นะครับพี่น้องครับนี่ ทีมนางลานก็โอ้ทีมนางลานคือจวดแต่ว่ามื้อนี้แม่ นี่ครับ นี่ บรรยากาศ นะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับสำหรับปีนี้บ่มีหลายขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อโอ้ยอุดรจะเป็นจังซี่เด้อบรรยากาศ นะครับ สำหรับปีนี้บ่มีหลายก็มาสำนี้ครับ